แข็งใส่กินเลยค่ะนี่แหละที่อยากได้คือพอเราสั่งของเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะให้ตัวนี้มา ถ้าเจ้าตัวนี้มันสั่นเราก็ไปรับของได้พอเครื่องนั้นมันสั่นแล้วเราก็ไปหยิบมานะคะ นี่เราได้มาแล้ว ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่มันเป็นเมลอนอะแค่พูดว่าเมลอนเราก็จะได้มาเลย เห็นโต๊ะอื่นกินเราก็เลยชี้ชี้ชี้แล้วก็ได้มา น่ากินมากเลยอ่ะดูสิเธอ น่ากินสุดๆนี่แล้วก็แป้งสั่งขนมปัง toast อ่ะเป็น toast แล้วก็มีวิปครีมข้างหน้า น่ากินเนาะไปกินก่อนนะ จะมากินให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นเมลอนเขาก็จะตัดออกมา นี่แล้วก็ขาวๆนี่ก็เหมือนจะเป็น น้ำแข็งใสอ่ะ มีรสกะทินมนมนิดๆ นี่ โหหอมว่ะ มันหอมเมลอนโอ้ยเย็นเย็นฟันโอ้ย อร่อยมากๆเลย ชอบว่ะ จนจะหมดแล้วค่ะ เราเพิ่งเห็นว่าเขาให้ถั่วแดงมาเป็นซอสราดด้วย ถั่วแดงอร่อยดีนะ เพราะถ้ากินแต่ไอเนี้ยมันจะ มีแต่กลิ่นนมแล้วมันจะไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ แต่ว่าเมลอนอะหวานหอม